เรื่องของการปลูกกัญชาเอาล่ะในเมื่อกัญชามันพ้นจากบัญชียาเสพติดก็ปลูกกันได้
อืม
แล้วก็เราก็มองว่า มองโลกในแง่ดีว่ามันก็คือใช้ประโยชน์ทางการแพทย์
ครับ
เพราะกฎหมายเปิดช่องให้ใช้ได้แบบนั้นใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยพอมันเกิดเอาไปใช้สันทนาการเอาไปพีตามใจฉันแบบนี้เนี่ย
อืม
ชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนแล้วพอเอามาปลูกตั้งไว้หน้าบ้านแล้วมันปลูกเต็มไปหมดเลย ขวางทางเข้าออกรถยนต์ของเพื่อนบ้านนี่เอาจริง
โอ้โฮ
ก็ปลูกกันเยอะจริงๆ
เออ
เมื่อก่อนไม่กล้าปลูกแบบนี้หรอกตอนที่ยังเป็นหนึ่งในยาเสพติดเนี่ย
ครับ
แต่พอว่าแล้วนี่คุณผู้ชมเห็นป้ายไหม
เออ
มีเมื่อกี้ดูป้ายใหม่นี่มีสัญลักษณ์ของกระทรวงสาธารณสุขด้วย
นี่ เขาบอกว่าเป็นป้ายใบประกาศนียบัตรจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก โดยระบุเอาไว้ว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เป็นผู้ผ่านการอบรมหลักสูตรแนวทางการปลูกเก็บเกี่ยวพืชกัญชาติดอยู่ที่หน้าบ้าน
ของจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่าฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกกัญชานะจ๊ะ
ประมาณนั้นเลย
แล้วต้นกัญชาที่เอามาปลูกหน้าบ้านตรงนี้คุณผู้ชมเป็นหมู่บ้านในซอยวัดเวรุวนาราม 16 ที่ดอนเมืองกรุงเทพนะครับมีประมาณ 15 ต้นตั้งเรียงรายกันแบบนี้แล้วตอนกลางคืนครับเปิดไฟ glow light นี่
นี่
เร่งการเติบโตนี่แบบนี้
ครับ
นี่แสดงว่ากัญชาเป็นอะไรที่ชอบแสงสีเสียง
เออ <chuckles> นะ
กระตุ้นการเติบโต
ครับ
ทีนี้ปัญหาอยู่ตรงไหนปัญหาอยู่ตรงที่ว่าไอ้แสงไฟนี้ก็รบกวนเพื่อนบ้าน
ครับ
ถูกไหมตอนกลางคืนนี่แสงไฟสีม่วงๆเมื่อกี้
แล้วดูมุมนี้ชัดเจนเลย
อันนี้คือ
รถที่จอดอยู่หน้าบ้านคือปกติแล้วปัญหาที่เรานำเสนอกันจอดรถขวางทางเข้าออกแต่บ้านหลังนี้ปลูกต้นกัญชาขวางทางเข้าออกบ้านหลังอื่น
ครับ แล้วนอกเหนือจากขวางทางเข้าออกรถบ้านอื่นแล้ว
ครับ
เวลารดน้ำอะไรต่างๆเห็นว่าน้ำมันก็ไหลไปหน้าบ้านคนอื่นอีก
ใช่
คือถ้าเกิด เพื่อนบ้านรักกันไอ้น้ำไหลหน้าบ้านไม่มีปัญหา
เดี๋ยวมันก็แห้ง
ถูกไหม แต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีปัญหาเพราะคงคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเห็นว่ากลิ่นจากการใส่ปุ๋ยกลิ่นอื่นๆไม่พึงประสงค์หรือแม้กระทั่งสูบกัญชาในบ้านแล้วกลิ่นมันลอยออกมาข้างนอก
ใช่ครับ
ลอยเข้าบ้านคนอื่นตัวของผู้เสียหายที่บอกว่าเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์อยู่ด้วยเนี่ย
อืม
เธอบอกว่าเคยไปแจ้งความกับตำรวจสน.ดอนเมืองแล้ว
ครับ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าทำอะไรไม่ได้
ทำไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันปลูกกัญชาได้ทุกคนเลย
คือตำรวจบอกว่าปลูกกัญชาได้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่องกลิ่นมีปัญหานะลองฟังเสียงของผู้เสียหายก่อนครับ
ก็จะเป็นในเรื่องของกลิ่นนะคะกลิ่นที่เขาอาจจะมีการแบบสูบในบ้านนะคะแต่บางทีมันก็โชยออกมาอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็ได้รับผลกระทบด้วยเนาะซึ่งตอนนี้ก็ตั้งครรภ์อยู่แล้วก็แถวๆนี้ค่ะ มีเด็กเล็กค่อนข้างเยอะเขาก็จะได้กลิ่นตรงนี้ไปด้วย
คุณผู้ชมครับทีนี้เนี่ยเรื่องของการปลูกกัญชาคุณอาจจะทำได้นะ
ครับ
แต่พอคุณปลูกแล้วคุณเอาไปพีกัญชาแล้วกลิ่นควันจากการสูบกัญชา มันสร้างความเดือดร้อนรำคาญเนี่ยคุณผู้ชม จริงๆแล้วข้อกฎหมายมีนะครับคือทางคณะกรรมการสาธารณสุขเนี่ยเคยให้ข้อมูลเอาไว้อยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ปลูกกัญชาแล้วเอากัญชาไปพีมันเกิดกลิ่นควันคล้ายๆกับกลิ่นควันบุหรี่อ่ะ
ไปรบกวนคนอื่นน่ะ
ถูกต้องที่มันสร้างความเดือดร้อนรำคาญแบบนี้เนี่ยสามารถแจ้งความตำรวจให้จับได้โทษจำคุก3เดือนปรับไม่เกิน 25,000 บาท
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณตำรวจจะบอกว่าโอ๊ยแค่กลิ่นควันแค่นี้จับเขาไม่ได้ไม่ใช่นะฮะลองดูข้อกฎหมายกันใหม่แต่อย่างน้อยเมื่อวานนี้ตำรวจสน.ดอนเมืองก็ไปพูดคุยกับเจ้าของกัญชา
ครับ ใช่ครับผู้ชายคนนี้แหละครับชื่อว่าคุณพานุทัศน์นะฮะเขาบอกว่าผมปลูกกัญชามามากกว่า5ปีแล้วอ้าวเดี๋ยวนะเขาเพิ่งปลดล็อกกันไปนะเขายอมรับเลย
5 ปี
ก็ก่อนหน้านี้ก็ปลูกแบบหลบๆซ่อนๆอ่ะ
บุกในบ้าน
ปลูกในบ้านนะพอปลดล็อกปุ๊บเอามาปลูกแบบจริงจังเลยครับแล้วเพิ่งจะย้ายมาเช่าบ้านหลังนี้อยู่ได้ประมาณสัก5เดือนมีกัญชาครอบครองอยู่15ต้นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศด้วยผมยอมรับผมผิดที่เอากัญชามาวางขวางหน้าบ้านแต่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจผมด้วยนะคือต้นไม้เนี่ยมันต้องการแสงแดดมันต้องการสังเคราะห์แสง
ครับ
จะให้ปลูกในบ้านมันตายเสียดายแย่
ครับ
ก็ไม่อยากเอาต้นมาไว้แบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าต้นไม้มันต้องเจอแสงนะฮะจะไว้ในห้องมันไม่โดนแสงมันก็ตายอ่ะเราก็เสียดายมันอ่ะยอมรับว่าเราผิดครับมีผลกระทบแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าเรายังตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ จนมีเกิดปัญหาขึ้น
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.